ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่คอยวาสนา ตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสาย ได้งานน้อยน้อยน้อย ก็น้อยน้อยน้อย สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook ทั่วทุกสถานถิ่นที่ ทุกสาขาอาชีพ อาชีพที่ได้บุญมากที่สุด ก็น่าจะเป็นอาชีพทำนา สวัสดีครับ มาดูนา ก็เป็นนาธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองมาดูอะไร คำถามคำตอบก็คือ มันไม่ใช่อย่างนั้น แล้วมันอะไรล่ะ นี่ราวนาดอนกับข้าวพอเพียงของพ่อ ทำไม มันมีน้ำตั้งแต่ เมื่อ วันก่อนแล้วแต่เรายังไม่ได้มาทำคลิป เพราะเราก็คนหน้าตาดีงานเยอะเหมือนกัน นี่คือตรงนี้ ที่พรมแดนของเราอยู่ทางทิศ ตะวันตกกับทางทิศใต้ นะมุมนี้ตรงนี้เขาปลูก อ้อย จบข่าวแล้วปลูกอ้อย มาแนะนำให้เราทางนู้นเหรอสวนยางมาแนะนำให้เราปลูกยางเหมือนเขา เราอ่ะมันคนหน้าตาดีแต่ว่ามันมีทรัพย์น้อยก็ไม่เป็นไรมีที่น้อย เอาเป็นว่าทำแค่นี้นาเนี่ยให้มันได้ข้าวให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เอาไว้ บริโภคเองเอาไว้รับประทานเอง เราพาท่านผู้ชมมาดู เนี่ย ขณะที่เราทำคลิปเนี่ย30 กว่าปีที่ผ่านมาที่เราทำนาตรงเนี้ย มันไม่เคยมีน้ำมากถึงขนาดนี้เลย ถึงเรามาทำคลิปกันนะคะเดี๋ยวเราจะเอาด้ามจอบจุ่มไปดูว่ามันกี่ เท่าไหร่กี่เซนว่าน้ำเนาะมัน ลึกใต้ดินกี่เซน ประมาณ30 เซน ลึกตรงนี้นะ ลึก30 เซน ตรงนี้แหละที่เรามาปิดเอาไว้เมื่อวันพืชมงคล เอาฤกษ์เอาชัย30 เซนไม่เคยมีในประวัติศาสตร์30 กว่าปีที่เราทำนานี้มา ว่าเดือนนี้จะมีน้ำถึงขนาดนี้นี่คือประเด็น อุ้ยบางคนก็ธรรมดาธรรมดา 30-40 ปี บางคนเนี่ย5 ปีเขารวยเป็นล้านๆเรานี่30 กว่าปีเพิ่งมาเจอน้ำอยู่ ตรงนี้ว่ามันมากถึงขนาดนี้ครับเนี่ย ตรงนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย เราทำ30 กว่าปีอะ เนี่ย แต่ไม่เคยได้ข้าวเยอะเหมือนปีที่แล้วเลยปีที่แล้วนี่ตรงนี้แปลงนี้ เราได้ 12 กระสอบปุ๋ยตรงนี้แหละนี่แปลงนี้ ทั้งหมดเราก็ได้48 5 ไร่เนี่ยนาดอน ฝนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทำไมล่ะ เมื่อปีที่แล้วมันตกมาปลายเดือนกันยาท่านผู้ชมก็คิดดูเอาเองกันแล้วกันว่าเราตัดหญ้า ตรงนู้นนะตัด3 ครั้งตัดทิ้งเลยเพราะมันมีแต่หญ้า ฝนทิ้งช่วง ครับประเด็นมัน ทำไมไม่เล่นยาฆ่าหญ้าอะไรเราไม่ชอบเพราะเรามัน คิดอะไรให้ชอบแบบยั่งยืนหน่อย นะฮะนี่ ตรงนี้ดู หว่านไม่ได้นะนี่ เพราะน้ำมันเยอะ ทีนี้ก็คือเรามีแผนอยู่แล้วยังอีกเดือนหนึ่ง คือเดือนมิถุนาที่จะทำนาปี ถ้าทำเร็วเกินไปมันก็จะ มีปัญหาให้กับเรา ทำอะไรผิดๆมันก็จะเข้าเนื้อตัวเองกันทั้งนั้น ใช่ไหมล่ะครับ จริงหรือเปล่านี่ แปลงตรงนี้ ตรงนั้นก็มีแต่หญ้า นี่ มีแต่หญ้าไม่เป็นไรถ้ามันมีหญ้าแสดงว่า ดินมันดีหญ้ามันเยอะเดี๋ยวเราก็เอารถไถใหญ่มากลบจ้างเขา เราเองมันไม่มีเงินซื้อหรอก รถไถใหญ่ ก็ต้องจ้างเขา ลงทุนจ้างเขาหน่อย ถ้าไถควายไถวัวสมัยก่อน มันทำไม่ได้ เพราะเราไม่มีทุนที่จะ ไปซื้อควายซื้อวัวเลี้ยง ตรงนี้แหละครับที่ให้มัน น้ำไหลออกไป เนี่ยตรงนี้ ให้มันไหลไปสู่ทางนู้น น้ำมันไหลมาจากทางทิศใต้ทางนู้น เราอยู่ตรงกลางแต่ตัว แปลงตรงนี้ไม่มีน้ำเข้าเลย ประเด็นมันถ้า ปีนี้กะว่าเราจะไปดันตรงนั้นหน่อยคือพัฒนาให้มัน เท่าๆกันหน่อยตรงนู้นนู่น ตรงเนินที่เราตัด3 ครั้งเมื่อปีที่แล้วคุณผู้ชมเราตัด3 ครั้ง วันนี้มารายงานจากไอ้หนุ่มนาดอนกับข้าวพอเพียงนะครับประเด็นมัน ที่ยิ่งใหญ่ของชาวนานี่ เขาว่าปีนี้เนี่ยปุ๋ย ราคาก็แพงลิบลิ่วเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ปุ๋ยน้ำมันโอ้โห เพราะฉะนั้นถ้าเราทำไม่ดีเข้าเนื้อตัวเอง เราก็จะมีหนี้ทั้งชาติ เพราะฉะนั้นทำนา เราต้องทำให้มันได้กำไร ได้น้อยดีกว่าขาดทุนขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook ฝากกดแชร์กดติดตามทางช่องเราด้วยนี่คือนาดอนไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ที่มีน้ำเยอะขนาดนี้แตนแตนแตนแต่แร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 น